ได้ไพ่5ดาบ คิดอะไรในหัววนเวียนอยู่นั่นแหละเรื่องนั้นเรื่องนี้ วนเวียนอยู่ในหัว เรื่องเถียงคนนั้นทะเลาะคนนี้ทำไมคนนั้นพูดอย่างนี้ทำไมคนนี้พูดอย่างนั้นไม่ว่าเอาเรื่องเก่าเรื่องใหม่มาผสมกันหมดเลยพฤษภ นะครับเราพูดอย่างนี้ดีไหมเขาพูดอย่างนั้นเป็นยังไงทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทำไมโอ้ยเขาเรียกว่าส่งจิตออกนอกไม่ดี ภาษาพระเขาบอกว่าส่งจิตออกนอกแล้วมันเครียด มันเป็นการ สะสมความคิดลบ ในหัวสมองเรา นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภสัปดาห์นี้ อย่าคิดลบแหมไพ่เดอะซันมาแล้วเฮ้ยขอให้ได้รับโทรศัพท์ได้รับข่าวใหญ่ นะ ขอให้ได้รับโทรศัพท์ หรือมีคนมาบอกว่าเอ้ย เอาเงินก้อนไปเอาโปรเจกต์ไปไอ้ที่คิดไว้ขอให้สำเร็จ เอาชื่อเสียงไป จะทำอะไรตอนนี้ทำนะสกัดพลังลบในร่างกายออกก่อนเจ้าชะตาได้ไพ่พลังลบ บางทีบางคนเถียงบางคนไม่รู้ตัวเถียงในใจฉันไม่ได้ลบอะไร ลองมาคิดดูส่งจิตออกนอกมากเกินไปเปล่าจิตเราต้องอยู่กับตัวเรานะจิตอยู่กับเนื้อกับตัว นะครับคิดแต่เรื่องตัวเองไม่ต้องคิดเผื่อคนอื่นหรอก แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆ พระอาทิตย์จะฉายแสงแสงจะมาที่ตัวเรา นะขอให้มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น มีงานใหม่ๆโอ้โหได้ไพ่เงินอีกเว้ย คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้ได้เงินล้านชาวราศีพฤษภ โปะเชะเอามีรายจ่ายรออยู่อีก เอาได้มาก็จ่ายก็ยังดีมีจ่ายนะครับสัปดาห์นี้มีดวงจ่ายค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่คุณก็มีดวงได้เงินด้วย นะครับบางคนโชคดีหน่อยได้มา10 บาทจ่ายไป5 บาทก็ยังเหลือ5 บาทแต่บางคนโชคร้ายนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้มา5 บาทจ่าย10 บาทแต่มีจ่ายครับสัปดาห์นี้ยังไงก็แล้วแต่ชาวราศีพฤษภ ต้องพิมพ์คำว่าเอาเคสคำว่าโชคดีนะครับ หลายคนจะมีความกังวลว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเคยได้เงินเยอะกว่านี้นะสมมติโดยเฉพาะคนค้าขายรายวันนะครับ โดยเฉพาะคน นะครับอะไรนะที่ค้าขายรายวันอ่ะบางคนก็รู้สึกว่าทำไมช่วงนี้มันได้เงินน้อยกว่าเดิม รายวันอ่ะ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เยอะอยู่ นะถ้าเป็นเรื่องของ marketing ก็คือต้องจัดโปรโมชั่นแล้วล่ะ ทำแบบเดิมๆไม่ได้ นะ พฤษภนะทำแบบเดิมๆไม่ได้นะโอเคไหม ต้องกล้าทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วล่ะ นะครับผม อารมณ์นี้เลยนะพฤษภไพ่ขึ้นมาแบบนี้เลย หลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันสายตาน่าจะมีปัญหานะ สายตาบางคนก็รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เดี๋ยวปวดท้องพอดึกๆทำไมมันปวดท้องหรือเสียดท้อง แล้วก็สายตาอาจจะมีปัญหาถ้าตรวจเช็คสุขภาพหน่อยก็ดีนะครับออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเคยออกตอนนี้ไม่ออกหรือไม่เคยออกเลยก็ออกกำลังกายสักหน่อยนะครับอย่าไปทะเลาะใครนะครับ2วันนี้มันขัดโชคขัดลาภนะครับโดยเฉพาะวันที่30กับวันที่ 1ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำขีดคำเขียนต่างๆพวกนี้อย่าไปทะเลาะใครนะครับพอวันที่2ดีวันที่ดีเรื่องการเงินการงานแล้วก็ข่าวดีหรือการติดต่อต่างๆพวกนี้นะครับก็มีวันที่2กับวันที่3 2 3วันที่4นี่ ปิดฟืนปิดไฟอะไรให้ดีนะครับปิดบ้านล็อกรถอะไรให้ดีวันที่4 5 6มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับบริวารหรือจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซม ซ่อมรถซ่อมบ้านปรับปรุงต่อเติมห้องต่อเติมอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับงานน่ะ ความเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นแฟนนี่อาจจะยุ่งเรื่องงานหน่อยนะครับมีภารกิจหลายอย่าง นะครับ ถ้าคุณมีแฟนแล้ว วันช่วงของวันที่6 7ขออภัยช่วงของวันที่4 5 6ขอ4 5 6แล้วก็วันพรุ่งนี้ นะครับ อย่าทะเลาะกันนะ เดี๋ยวมันจะต้องง้อกันนาน <laughs> นานง้ออย่าทะเลาะกัน ก็ปล่อยวางมั่งก็ได้ ผ่านได้บ้างก็จะดี นอกนั้นไม่เป็นไรหรอกนะครับโดยเฉพาะที่เน้นๆก็คือวันพรุ่งนี้วันที่30กับ1ถ้าทะเลาะวันที่30วันที่1จะงอนๆไม่ค่อยพูดกันต่างคนต่างอยู่คนละมุมแล้วก็พอวันที่2 3นี่ก็ดีกันละนะครับ4 5นี่ถ้ามีเกณฑ์เดินทางถ้าพฤษภมีเกณฑ์เดินทางจะลืมนู่นลืมนี่นะขับรถขับราต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เดี๋ยวบางทีลืมอันนั้นลืมอันนี้ประมาณนี้นะครับ อ้าวธาตุน้ำนี่แปลว่าช่องท้องอาหารการกิน ธาตุดินรายจ่ายรายรับยังได้อยู่นะครับธาตุลมนี่ก็แปลว่าเรื่องของนัดเรื่องของเวลาการผิดนัดต่างๆพวกนี้ต้องระมัดระวังมันจะ error เรื่องเวลามีผลกระทบต่อเครดิตหรือการพูดคุยบางทีลืมจ่ายอันนู้นลืมจ่ายอันนี้นะ จะมีปัญหาเรื่องเครดิตด้วยคนโสดโสดก่อนนะครับคนเพิ่งคบอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้คุณกับเขาเนี่ย เชื่อมต่อกันไม่ค่อยสนิทใจเท่าไหร่นะดังนั้นถ้าโสดโสดก่อนสำหรับความรักชาวราศีพฤษภสื่อนำโชคอันนี้ต้องบอกว่าเกี่ยวกับอายุคุณแม่ แม่จะมีหรือไม่มีจะอยู่หรือไม่อยู่ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็รถนี่มันม้านี่หมายถึงรถยวดยานพาหนะนะครับ สื่อนำโชคนะครับ เลขหน้าไพ่สีก่อนสีส้ม เลขหน้าไพ่เนี่ยเป็นเลข8 7 9 1